สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible the Way นะครับ วันนี้อากาศดีมากพี่น้องครับ เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมาบ้างนะครับพี่น้อง ก็ทำให้อากาศช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็เย็นสบายนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ผมก็ เอารถนะฮะ ไปซ่อมตรงที่เปิดประตู นะต้องสั่งซื้อเข้ามาพี่น้องครับเพราะว่า คือรถเนี่ยอายุมันเยอะละเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเกี่ยวกับอุปกรณ์เปิดประตูที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะ พอใช้ไปนานๆมันจะเปราะและกรอบนะผมดึงปุ๊บหักติดคามือมาเลยนะฮะเนื่องจากว่าประตูเองมันมีการดูดนะฮะไอ้ลูกยางบางส่วนแล้วขอบยางเนี่ยมันเสื่อม นะก็ต้องแก้ไขกันไปพี่น้องครับเพราะรถคันนี้เนี่ยก็ร่วมๆ10 ปีแล้วฮะ ก็เหมือนกับฝ่ายจิตวิญญาณพี่น้องครับเราเองปล่อยปละละเลยไม่ได้พี่น้องครับ ก็ต้องซ่อมแซมกันไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพราะการที่เราอ่านพระคัมภีร์ทุกวันก็มันเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข และเป็นการเช็คนะครับฝ่ายจิตวิญญาณของเราด้วยนะฮะ เราอยากให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับจิตวิญญาณเราเองก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับ วันนี้ผมจะไม่เลี้ยวขวานะครับ จะตรงไปนะฮะ เอาอีกบรรยากาศหนึ่งกันแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวเลี้ยวขวาเนี่ยผมเองก็ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าซอยทางลัดนะครับแต่ผมตรงไปดีกว่า นะครับเนื่องจากว่าไฟเขียวพอดีนะฮะ วันนี้จะมี โอกาสเตรียมคำเทศนานะครับ เนื่องจากว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะผมมีคิวเทศนาที่คริสตจักรพระประแดงร่มเย็นนะครับอยู่ตรงซอยสุขสวัสดิ์76นะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะครับถ้าอยากมาร่วมเทศกาลนะครับสุขสวัสดิ์76นะครับพรุ่งนี้ก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นะ วันนี้จะเตรียมนะครับทั้งในเรื่องของคำสอนคำเทศนา นะครับ เพราะคำเทศนาผมจะมีทั้งคลิปวิดีโอมีทั้งภาพประกอบนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาเตรียมพอสมควร ส่วนรอบเช้าวันอาทิตย์นะครับรอบเช้าวันอาทิตย์นะฮะ ก่อนนมัสการนะครับก็จะมีสอนพระคัมภีร์นะฮะเป็นรายการ Bible Time ช่วงนั้นผมจะถ่ายทอดสดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็สามารถเข้ามาร่วมรับพระพรได้นะครับ วันนี้รถไม่ติดมากนะครับ นี่ผมลองผ่านซอยนะครับพัฒนาการ15นะครับเดี๋ยวต้องยูเทิร์นกลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แหมพอเห็น แสงแดดวันนี้ครับทำให้นึกถึงพระคำพระเจ้านะครับ ที่พูดถึงความสว่างนะฮะส่องเข้าไปในความมืดความมืดไม่สามารถเอาชนะความสว่างได้ นะครับ เพราะความพระเจ้าพี่น้องครับที่เราทั้งหลายทุกคนนะครับ เป็นลูกแห่งความสว่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำนะครับก็คือต้องส่องสว่างแล้วก็ส่องไปในความมืด เล็งถึงแล้วครับเล็งถึงการประกาศข่าวประเสริฐ นะฮะเพราะว่าคนมากมายตอนนี้ยังอยู่ในความมืดพี่น้องครับเราต้องส่องสว่างเข้าไป นะประกาศเป็นพยานนะฮะ แล้วขอหมายสำคัญจากพระเจ้าพี่น้องครับในแต่ละวันนะที่เราได้มีส่วนในการรับใช้พระเจ้านะฮะ คือเรามีสิทธิ์พี่น้องครับที่จะขอหมายสำคัญจากพระเจ้านะครับโดยเฉพาะยิ่งหมายสำคัญในเรื่องของการอธิษฐานวางมือรักษาคนเจ็บป่วย นะผมคิดว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ดี นะครับ เมื่อมีคนเจ็บป่วยรับการรักษาให้หายพี่น้องครับหมายสำคัญเกิดขึ้นนะฮะ มีคนกลับใจมีคนเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากทีเดียวนะครับขอบคุณพระเจ้านะฮะ เพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องครับ อีกไม่กี่เดือนจะสิ้นปี 2020 นะฮะ ใครที่ยังไม่เคยประกาศข่าวประเสริฐเลยนะครับ คือประกาศไม่เป็นพูดง่ายๆก็ต้องฝึกนะครับ โอเคพี่น้องครับผมมาถึงซอยพัฒนาการ 15 นะครับ ซอยนี้ก็แคบพอสมควรนะครับและมีรถจอดซ้ายขวา นะ นั้นใครเข้ามาซอยนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ ผมเข้าประจำพี่น้องครับก็เลยไม่ซีเรียสมากนะ ก็เดี๋ยวขอจอดก่อนนะครับแล้วมีโอกาสได้คุยกับพี่น้องอีก ระยะหนึ่งนะครับ จอดตรงหน้าออฟฟิศนะฮะ โอเค เหมือนเดิมนะครับขออนุญาตปิดนะครับดับเครื่องยนต์นะฮะ เพราะว่า รถคันนี้เครื่อง ประมาณ 2,400 2,500 เทอร์โบพี่น้องครับ ควันไอเสียจะออกไปเยอะมากก็จะรบกวนพี่น้องนะครับที่อยู่ซ้ายขวา เราเป็นลูกพระเจ้าก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งพี่น้องครับเนื่องจากว่าเราต้องมาหว่าน นะครับ ความรักของพระเจ้าถ้าเราเอง นะฮะเป็นที่เกลียดชังของเพื่อนบ้านก็จบกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคริสเตียนอยู่ที่ไหนเนี่ยก็น่าจะเป็นที่รักของเพื่อนบ้านนะครับ เหมือนโยเซฟใช่ไหมถึงแม้ว่าติดคุกนะครับก็เป็นที่รักนะครับอับราฮัมก็เป็นที่รักของคนในย่านนั้นนะครับ คือคริสเตียนอยู่ที่ไหนผมคิดว่าต้องเป็นพรนะครับเพราะว่าชีวิตคริสเตียนเนี่ยนะครับเราสามารถสะท้อนถึงพระสิริของพระเจ้าสะท้อนถึง ผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพี่น้องลองอ่านดูนะครับคาลาเทียบทที่5ข้อ22 23ถ้าคริสเตียนทุกคนนะครับสะท้อนถึงผลของพระวิญญาณกับการในชีวิตในแต่ละวันเป็นสิ่งที่ดี ผมเชื่อว่าคนรอบข้างนะพี่น้องครับเขาก็จะมีความรู้สึกที่ดีไม่รังเกียจคริสเตียนแน่นอน แต่คริสเตียนเองพี่น้องครับดำเนินชีวิตไม่แตกต่างจากคนทั่วๆไป และเข้าไปพัวพันกับการงานเนื้อหนังนะครับก็ต้องไปอ่านกาลาเทียเหมือนเดิมในบทที่5ข้อที่19ถึง21พี่น้องครับการงานเนื้อหนังนั้นมันอยู่ใกล้เรามากพี่น้องครับ แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้เรามากขนาดไหนถ้าเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันก็ไม่มีปัญหาถูกไหมครับผมเคยเปรียบเทียบสมมติว่ามันมีสายไฟนะครับที่ก็ปอกสายไว้เนี่ยคือผมว่า มีไฟพร้อมที่จะช็อตเราตายแน่นอนพี่น้องครับแต่ถ้าเราไม่เอามือไปจับมันนะต่อให้มันอยู่ที่นั่นนะฮะ เป็นปีๆนะฮะถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันมันก็ไม่เป็นปัญหากับเราแต่ทุกวันนี้คริสเตียนหลายคนเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ โดยการล่วงละเมิดต่อกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าพี่น้องครับเพราะ อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็น และสุดท้ายก็ปัญหาตามมาเยอะทีเดียว เพราะวันนี้อยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับเราควรเป็นคริสเตียนที่อ่านศึกษากฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าผมเคยเปรียบเทียบไปแล้วว่าจริงๆคริสเตียนพี่น้องครับเราเป็น เหมือนนักกฎหมายนะฮะ เรากำลังศึกษากฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้า เราต้องเรียนนะโดยการ ทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสอนเรามากขึ้นทุกๆวันเราเองต้องใส่ใจด้วย ก็เหมือนในโรงเรียนพี่น้องครับถ้า อาจารย์พร้อมจะสอนทุกวันพี่น้องครับแต่เด็กนักเรียนในห้องเรียนไม่ค่อยใส่ใจในการที่จะเรียนสุดท้ายพี่น้องครับหลายคนก็สอบตกเหมือนกันพี่น้องครับเป็นภาพเปรียบเทียบ คริสเตียนหลายคนพอเจอการทดสอบนะหรือการทดลองใจจากพระเจ้าหลายคนก็ไม่ผ่าน หรือบางคนเจอการทดลองของซาตานก็ล้มลงในความบาปง่ายเหลือเกินพี่น้องครับอย่าลืมว่าเราต้องต่อสู้นะครับพระเจ้าสั่งให้เราสู้ จงต่อสู้กับมันแล้วมันจะหนีเราไปนี่เป็นถ้อยคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์พระเจ้าถ้าเราสู้ซาตานสู้เราไม่ได้พี่น้องครับเพราะเราสู้ด้วยสิทธิอำนาจด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า เพราะฉะนั้นทุกวันคริสเตียนทุกคนก็ต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าซึ่งเรื่องนี้ก็เตือนกันทุกวันนะพี่น้อง เพราะคริสเตียนหลายคนดูเหมือนไม่สวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดพระเจ้าเลยนะใช้ชีวิตด้วยความประมาท นะครับเพราะฉะนั้นทั้งความคิดคำพูดการกระทำเราต้องระมัดระวังพี่น้องครับเพราะว่าในแต่ละวันมันมีการล่อลวงเยอะนะครับและยิ่งใครก็ตามไม่สะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจ การยับยั้งชั่งใจก็จะไม่มีใจล่อลวงจะเกิดขึ้นได้ง่าย พี่น้องครับพระคัมภีร์ก็เตือนว่าใจเป็นตัวล่อลวงที่เสื่อมทรามและร้ายกาจมากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่กำราบใจก็คือเราต้องสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจ ใช้ฤทธิ์เดชแห่งพระคำพระเจ้าเป็นนะครับปกครองจิตใจของเรานะครับมันงั้นเราจะคิดเองเออเองสรุปเองนะสุดท้ายก็ล้มในความบาปอย่างแน่นอนเราวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับก็ฝากไว้ในคำอธิษฐานด้วยพี่น้องครับ วันนี้ผมอาจจะมีการถ่ายทำรายการ Bible Today นะครับแต่ Bible Time เนี่ย อาจจะแบ่งปันในภาคกลางคืนถ้าฝนไม่ตกนะครับเพราะเดี๋ยวช่วงหลังจากถ่ายทำตัดต่อรายการ Bible Today แล้วเนี่ย ผมจะต้องเตรียมนะครับในเรื่องการสอนการเทศนาสำหรับวันอาทิตย์นะครับก็ขอพระเจ้าเสริมพลังพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรนะครับในหน้าที่การงานขอทุกอย่างให้สำเร็จเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้านะครับใช่พรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ